เขา โอเคพอแล้วพอแล้ว ตั้งอย่างนี้ไม่มีตัวจำ เอาล่ะฟังเพลงอะไรครับ ฟังประวัติศาสตร์ก็แล้วกันนะครับประวัติศาสตร์ของการยึดครอง พี่น้องเคยรู้จัก ยุคล่าอาณานิคมไหมครับ เราน่าจะรู้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุสักหน่อยหนึ่ง ก่อนที่เราจะเกิดก่อนที่ผมจะเกิดนะครับ ประเทศฝรั่งเศสมาเอาลาว เอาเขมรเอาเวียดนามไป เป็นเมืองขึ้น ประเทศอังกฤษมาเอาพม่า เอามาเลเซีย เอาอินเดียเป็นเมืองขึ้น เหลือประเทศไทยอยู่ตรงกลาง ประเทศจีนอยู่ตอนบนก็ไม่มีใครยึดครองฝรั่งก็พยายามจะเข้าไป ครั้งแรกที่ฝรั่งมาบ้านเรา มาเจอปากน้ำที่ปากน้ำคือแม่น้ำเจ้าพระยา นึกถึงภาพสมัยเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับ พอเข้ามา เอาเรือเล็กเข้ามาตามแม่น้ำฝรั่งมันอุทานว่าที่นี่เป็นดินแดนมรกต มรกตแปลว่า ดินแดนแห่ง สีเขียวนะครับมรกตก็คือแก้วสีเขียวนะครับ ฝรั่งมันตื่นตาตกใจบ้านเขาไม่มีบ้านเขามันหนาวก็หนาวหิมะก็ลง นะครับแล้วก็แผ่นดินก็ไม่ได้มีปลูกอะไรก็ขึ้นเหมือนบ้านเรายิ่งยิ่งแถวไอ้พวกที่กำลังรบกันอยู่ขัดแย้งกันอยู่พวกทะเลทราย อาหรับ ผมเคยนั่งเครื่องบินผ่านนะครับไม่เคยลงไปหรอกครับ มองลงไปจากสนามบินไม่มีต้นไม้มีแต่ทรายกับทราย แต่ก็โชคดีของอาหรับมีน้ำมัน อาหรับก็เลยรวยน้ำมัน แต่ต้นไม้ไม่มีเลยเขาคนไทยไปทำอะไรรู้ไหม นอกจากรับจ้างทั่วไปยังมีการเกษตรเข้าไปด้วย คนไทยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญการเกษตร โดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะบ้านเราปลูกอะไรก็ขึ้น ขนาดเมล็ดพืชที่ตกหล่นลงไปใน ที่ไม่ได้ปลูกก็ยังขึ้นใช่ไหมครับ ทุกคนทุกแห่ง แต่ว่า รุ่นพ่อรุ่นแม่ รุ่นปู่ย่าตายายของเราไม่ได้ว่าเขา เพราะความอุดมสมบูรณ์บ้านเรามันมากมายค่านิยมก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่เหมือนรุ่นเรา ค่านิยมสมัยนั้นก็คือใครตัดไม้ได้มากที่สุดคนนั้นก็รวยที่สุดใครมีสัมปทาน คบค้าสมาคมกับป่าไม้จังหวัดป่าไม้เขตจะเป็นข้าหาบดีที่มั่งคั่ง แล้วก็ในบ้าน หลังงามๆบ้านไม้สวยๆที่ปลูกขึ้นเป็นบ้านหลังใหญ่ๆก็จะมีหัวเขากระทิง เขากวาง งาช้างเป็นเครื่องประดับ ค่านิยมในสมัยนั้นปัจจุบันนี้เราทำร้ายสัตว์เหล่านั้นไม่ได้แล้วนะครับมีหนังเสือเลยนี่เห็นไหมเสือ ใครได้หนังเสือใหญ่แค่ไหนนั่นก็ยิ่งมั่งคั่งแค่นั้นนะครับ เป็นอำนาจวาสนาบารมีว่างั้นเถอะ ค่านิยมนั้นเปลี่ยนไปเพราะว่าบ้านเราก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับเสือก็ใกล้จะสูญพันธุ์ ห้วยขาแข้งก็เหลือไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะครับถึงสองร้อยตัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ จะเล่นเพลงอาณานิคมให้ฟังผ่านไปถึงเรื่องเสือนะครับ